ถึงหน้างานเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ เตรียมพานข้าวตอกดอกไม้
ดอกดาวเรืองมีความหมายถึงความรุ่งเรือง จะเป็นองค์ประกอบ ในพานข้าวตอกดอกไม้ ดอกบานไม่รู้โรย รักที่ไม่รู้โรยรา ข้าวตอกถูกออกแตกออก เหมือนกับความโด่งดังความมั่งมี เมล็ดถั่ว เจริญเติบโตโดยง่าย งาก็เช่นเดียวกัน ที่สำคัญเนี่ยงาคุณสมบัติตามหลักนะคะ เขาบอกว่าเป็นการป้องกันในเรื่องของตัวการขี้หลงขี้ลืม เสมือนเป็นการนะคะให้เจ้าบ่าวได้จดจำเจ้าสาวได้จดจำว่าเขาทั้งคู่มีคู่สามีภรรยาแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ พานข้าวตอกดอกไม้ เตรียมไว้สำหรับให้ผู้ใหญ่อวยพรให้กับเงินสินสอด อวยพรบ่าวสาวอันเป็นมงคล